โกฐจุฬาลัมพาค่ะ พามารู้จักสมุนไพรสิ่งนี้แล้วก็เป็นตัวยานะ แล้วก็โด่งดังมากๆเมื่ออเมริกาไปทำการวิจัยนะคะ ว่ามีฤทธิ์ในการต้านหรือแก้อาการทางโควิดได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปรู้จักสรรพคุณกันค่ะ อันนี้คือใบของเขารู้จักต้นกันก่อนนะคะ และอันนี้เขามีดอกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ เอาไปทำชาดื่มนะ ตัดยอดเนี่ยไป ใส่แก้วแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ก็ได้ชาดื่ม แต่จริงๆแล้วเขาเนี่ย เป็นสมุนไพรจากจีนนะ แล้วก็เข้ากลุ่มยาหอมเนี่ยเป็นยาหอม ยาหอมเทพจิต ยาหอมนวโกฏเนี่ยนะคะ มาดูว่าเขาแก้อะไรกันได้บ้างนะคะ ช่วยขับเสมหะ แก้หอบหืด แก้ไอ ขับเหงื่อ ช่วยเจริญอาหาร เป็นยาระบาย ช่วยขับลม แก้ตกเลือด แก้ช้ำใน เป็นไง ดีเนาะ แก้ลมวิงเวียน แก้การหน้ามืดตาลายใจสั่น คลื่นเหียนอาเจียน จุกแน่นในท้อง นี่ไงถึงได้ไปเข้าตำรับยาหอมเนาะ ช่วยให้ประจำเดือนมาปกติ แก้ปัญหาเรื่องระดูขาวนะ เป็นยาชูกำลัง แก้สะอึก บำรุงเลือด บำรุงกระดูก แก้ริดสีดวงทวารด้วยนั่นสิ แต่มีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกว่างานวิจัยอันหนึ่งที่แบบเก๋ไก๋มาก ไปยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเทอเรส ไปยับยั้งเอนไซม์อันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น พูดง่ายว่า เอนไซม์เนี้ย เขาไปทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ โรคสมองเสื่อมนั่นเอง พอเขาไปยับยั้งเอนไซม์นั้นก็เลยแปลว่าเขามีผลในการรักษาโรคความจำเสื่อม อันนี้คือเป็นอะไรที่เลิศมาก คือน่าปลูกติดไว้อะแล้วก็ไม่ได้ปลูกยาก อันนี้พาดูพื้นที่การปลูก อันนี้คือลงดินธรรมดา แต่ว่าจะแบบอยู่กลางแจ้งนะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นพื้นที่ปลูกผักนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นโดง watercress แต่ว่า เราก็มีโกฐจุฬาลัมพาขึ้นแบบนี้ อันนี้หนึ่งต้น ซึ่งอันนี้ไม่ได้เอามาปลูกนะคะ เป็นจากดอกจากเม็ดของเขาร่วงแล้วขึ้นเอง คือหมายความว่าเดิมนั้นเรามีต้นแม่ <laughs> ต้นคุณแม่คือต้นนี้นะคะ นี่ ก็มันก็มีดอกใช่ไหม มีดอกมีลูกอะไรก็แก่หล่นไป ปรากฏว่าขึ้นค่ะ ขึ้น ก็เอ๊ะ ตอนแรกก็คิดว่าต้นอะไรนะคะ ก็มีเผลอถอนทิ้งไปบ้าง อุ้ยตายยังอยู่ แล้วน่ารักมากๆนะคะ วิธีทานนี้ก็ไม่ยากเลย นี่ตัด ไปสักแค่เนี้ย ปึ๊บไป ใส่แก้วกดน้ำร้อนใส่เรียบร้อยเลยนะคะ ใกล้ๆเคียงๆกัน อันนี้อาจารย์ปลูกไว้เพื่อให้เขาคู่กัน นั่นคือหญ้าหวานค่ะ อันนี้ออกดอกเห็นไหมคะ ตัดไปสัก หน่อยนึงเนี่ย ยอดแค่เล็กๆเนี่ยหญ้าหวาน ไปใส่แก้ว พร้อมโกฐจุฬาลัมพากดน้ำร้อนใส่มีหวานนิดๆเก๋ค่ะนะอยากให้มีถ้าใครไปเจอลองหามาปลูกดูแล้วปลูกง่ายแล้วสวยสวยนะแต่ถ้าพอเขาสูงแล้วเขาจะล้มก็เลยต้องใส่ซุ้มเนี่ยประมาณเหมือนซุ้มกุหลาบแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ปึ๊บลงไปนะเก๋ไก่นะ ลองดูนะคะเผื่อใครมีอยากให้ปลูกอยากให้ปลูกนะ